กลับมาอยู่ในเกม Battle Cat ครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าด่านโคลอสเซียมนอกโลกรอบนี้มันทำอะไรได้ครับ โอเค ขอดูหน่อยครับ อะไรอะวันเงินออกครับ เหมือนว่าตอนเปิดเกมเนี่ยมันจะให้เงินมาเยอะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถหาเงินจากพวกศัตรูได้ครับ แล้วก็ Uber Rare cooldown เหลือ 20%ครับผม โอ้โหยจะว่ารีเร็วไหม ก็เร็วอยู่มั้ง Uber เนี่ย มีตัวเทพเนาะเซตคอสโมผมละ แต่ว่าผมไม่ได้เอาเจ้าราเมงมาเนาะ ถ้าเอาราเมงมาน่าจะช่วยได้เยอะอยู่ครับ โอเค แคนไว้ก่อนเลย จริงๆ ไม่ควรปล่อยแคนนั่นแหละยังไงก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้วครับ เงิน200,000เลยเหรอ อย่างเยอะเลย งั้นคอสโมไปเลยครับผม แล้วก็แคลรี่ไปครับ โอเคครับ มีไอ้ปักเป้าเหลวด้วยแฮะ ไอ้ปักเป้าเอเลี่ยนเนาะ ไอ้ตัวผ้านี่อย่างแรงเลยครับ ไม่เป็นไรเรามีคอสโมกับแคลรี่เนาะ ก็น่าช่วยได้อยู่ครับ อ่ะโคนอสไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผม แคลรี่ไปเพิ่มครับ แล้วก็คอสโมไปเพิ่มครับ มันไม่โดนหยุดเวลาแล้วปักเป้าตัวนั้นน่ะน่าจะโดนอยู่ปะไหนลองดิ โอ้ยลืมเปลี่ยนปืน เอาปืนเวฟมาทำไมเนี่ย โอเค ตีไปครับ ตีไปครับ โอ้ย แคลรี่ผมตัวเต็มๆเลยครับ มีเจ้าหมูเทพด้วยแฮะ รีบเคลียร์เลยครับ ไอ้เจ้าปักเป้านั่นน่ะ รู้สึกว่าคอสโมจะแทบไม่ได้ตีเลย ตีช้าเกินพี่ชายเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้ยเรียบร้อยครับไปเกิดครับ โคนอสผม อย่างเราก็มีแคลรี่เนาะเรียบร้อยครับผม เจ้าปักเป้าไปเกิดครับ ที่เหลือแค่จบบ้านครับไปรีบเคลียร์ โอ้โห มีโดโด้ดำด้วยแฮะ โอเค ประมาณนี้น่าจะเคลียร์แล้วครับผม บึ้มหน้ามันเรียบร้อยเฮ้ยมีปักเป้าแดงด้วยแฮะ ไม่เคยเห็นเลยฮะตัวนี้ เพิ่งเคยเห็นครับผม ปักเป้าแดงเนี่ยจบเป็นที่เรียบร้อยครับหนึ่งด่านครับ ไปด่านต่อไปครับ แล้วก็มาต่อที่รอบที่2ครับ รอบนี้ผมเอาเฮดิสมาแทนโคนอสเนาะ แล้วก็ผมเอาเจ้าซูชิมาด้วยเนาะ เพราะเจอไอตัวเนี้ย ไอตัวใบหน้าเนี่ย ปล่อย แคลรี่ไปไม่คุ้มมั้ง ไหนลองคอสโมดิ ถ้าอยู่เกินระยะก็ได้อยู่ครับ โอเค คอสโมเกินระยะอยู่ครับผม ง้างเร็ว ง้างง้างแล้วก็บึ้มหน้ามัน บึ้ม สวย โดนอยู่ แย่แล้วคอสโมผม เฮ้ย ไม่โดนมะ โอ้โห มีบันบันเอเลี่ยนด้วยแฮะ เฮ้ย เยอะเกิน ปืนลืมเปลี่ยนปืนอีกแล้ว โอ้ย ลืมเอาปืน stun มาครับผม ปะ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 โอ้ย คอสโมโดนแล้วหนึ่งทีครับ ได้อยู่มั้ง ไปแคลรี่ไปเลยครับ ไปช่วยหน่อยครับ รู้สึกว่าข้างหน้าเริ่มเยอะแล้วครับ คอสโมบึ้มหน้ามัน โดนไปหนึ่งทีครับ ได้อยู่ คอสโมอีกตัวหนึ่ง เจ็บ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 ไปดิ เจ็บไปดิ เจ็บไปดิ อย่าแล้ว อย่าโดนนะ คอสโม อย่าโดน damage นะ โอเค คอสโมไม่โดน damage ครับ รู้สึกว่าคอสโมจะเกินระยะอยู่เนาะ ก็ชิลดีครับ ชิลดีครับ คอสโมมาเพิ่มอีกหนึ่งครับ น่าจะเคลียร์แล้วครับ มีคอสโม60ก็ชิลขึ้นเยอะเลยครับ ตีไปครับ ตีไปครับ รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ บึ้มหน้ามันคอสโมคง ตีไม่โดนด้วยครับ แคลรี่ผมโดนเต็มๆ น่าจะเอาปืน stun มานะเนี่ย ลืมเปลี่ยนครับ เปลี่ยนตัว Uber แต่ไม่ได้เปลี่ยนปืน stun ครับ เอาปืนเวฟไป โดนไปดิ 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 เรียบร้อยครับ ต่อไปหน้าไปเกิดครับ คอสโมมาเพิ่มอีกหนึ่งครับ เรียบร้อย น่าจะเคลียร์แล้วครับผม โดนคอสโมรัวๆไป โคตรเท่ โคตรชอบอะคอสโมได้ปล่อยไปรัวๆ บึ้มหน้ามันเยี่ยมยอดครับ เฮดิสมาเพิ่มอีกหนึ่งครับ พอปล่อย Uber ได้รัวๆมันรู้สึกดีอย่างนี้นี่เอง รีบไปเคลียร์เลยครับ รีบไปจบบ้านเลยครับ โคตรเจ๋งอ่ะคอสโมมาเพิ่มอีกหนึ่งครับดูดิคอสโมเป็นกองเลยโอเคไอเจ้าบันบันไม่ต้องเดินอะโดนแบบอยู่เวลาอย่างเดียวอะไปคอสโมเรียบร้อยครับไปเกิดครับบันบันอ่ะจบบ้านเลยครับจบบ้านเลยครับ ด่านต่อไปครับด่านที่3ครับมารอบนี้ผมเปลี่ยนเป็นปืน stun แล้วเนาะ โอเครอบนี้เจอเป็นเจ้าเอเลี่ยนเนาะไต้ฝุ่นเอเลี่ยนครับเฮ้ยมีไอเจ้ามาหนามด้วยไอตัวบ้านี่บึ้มหน้ามันคอสโมสวยโอ้โหคอสโมผมโดนอยู่เวลาด้วยไอมาน้ำบ้านี่มันตีครับ ตัวอะไรอะเย่แล้วเย่แล้วไม่ได้เอาตัวเจาะ barrier มาด้วยแต่ไม่เป็นไรครับถ้าคอสโมได้ต่อยรัวๆก็ชิวๆครับผม ตีไปตีไปคอสโมบึ้มโดนไหมเหมือนจะไม่โดนครับ เย่ละ เย่ละตีไปตีไปตีไปcarry เผาไว้ครับอย่างน้อยผมก็สามารถปล่อยพวก Uber ได้รัวๆเนาะถ้ามันดีทันนะ เอ้ยไอสล็อตนี่ถึงมันจะโหดแค่ไหนแต่ว่ามันก็สู้ Uber ผมไม่ได้หรอก ปล่อยมารัวขนาดนี้ดูดิ carry ก็มารัวๆคอสโมมารัวๆเฮดิสมารัวๆเนี่ยถึงจัดการตัว Uber ผมได้ผมก็ปล่อยมาได้เรื่อยๆครับผม โดนไปดีโดนไปดีโดนไปดีปืน stun ไหมครับอยู่ดีโอเคโดนหยุดได้ก็ชิลดีเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับน่าจะเคลียร์ครับ อ่ะไปเกิดครับผมจบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลยรู้สึกว่าป้อมมันจะมี barrier มากันด้วยแฮะถ้าไม่ได้ฆ่าบอสก็ไม่สามารถตีป้อมได้ครับ ไปครับจบบ้านครับผมเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับ quest ผ่านเลยเนาะเดี๋ยวค่อยไปรับทีเดียวครับไปด่านต่อไปครับ แล้วก็มาต่อที่รอบที่4ครับรอบนี้จะเจอตัวอะไรแปลกๆไหมคอสโมบึ้มมัน โดนไหมเหมือนจะไม่โดนนะคอสโม พี่ตีไม่โดนนะพี่ ไปได้อยู่โอเคคอสโม ระยะนี้น่าจะโดนนะพี่ถ้าพี่ตีไม่โดนนี่ก็แบบเวอร์เกิน เรียบร้อยครับลิกิวิ่งไปครับ รู้สึกว่าไอ้ไต้ฝุ่นเทพมันจะปืน stun ไปก่อนครับผมคอสโมเพิ่มอีกหนึ่งครับเฮดิสไปเพิ่มครับเย่แล้วคอสโมบึ้มหน้ามันเอ้ยไม่ทัน เฮ้ยสวยละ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 มันไม่รับผลจากอะไรเลยอะผมไม่มีตัวแบบทำซีซีใส่มันเนาะโอเคโดนคอสโมไปดิ ไปอีกทีหนึ่งคอสโมบึ้มหน้ามัน เรียบร้อยครับไปเกิดครับสวยเดี๋ยวรอบหน้าต้องเอาตัวมาทำซีซีมาละไม่งั้นไม่ไหวครับอุ้ยมีกระปะด้วยแฮะเอ้ยมีกระปะด้วยไอกระปะจิ๋วครับ โอเครอบนี้มันรวมของยากกันนะเนี่ยแต่ก็สนุกอยู่ครับ คอสโมบึ้มหน้ามันดีมากครับผมตัวคอสโมบึ้มไปครับคอสโมบึ้มอีกทีนึง โดนไปรัวๆดิ ไปครับ carry มาเพิ่มครับปืน stun ไหมครับอยู่ดีอย่าเพิ่งมายุ่งวุ่นวายดิแค่คอสโมได้ต่อยรัวๆก็ฟินแล้วอะเร็วคอสโมง้างเลยพี่มาเพิ่มอีกหนึ่งครับผมเฮดิสไปเพิ่มครับโดนไปดิโอ้โหมาอีกแล้วไต้ฝุ่นเทพ มาบ่อยอย่างเลยพี่คอสโมต่อยไปเยี่ยมยอดโดนหยุดเวลาไปดิโอเคครับผมประมาณนี้ครับน่าจะใกล้เคลียร์แล้วปะ เรียบร้อยครับเจ้ากระปับไปเกิดก็น่าจะเคลียร์แล้วครับผมมันเข้าบอกให้พักเลยเฮ้ยคอสโมต่อยก่อนพี่ต่อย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 เร็ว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 บึ้ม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 สวยครับผมเยี่ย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 มเอาทีนึงคอสโม ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน คอสโมมาเพิ่มอีกหนึ่งครับแล้วก็เฮดิสมาเพิ่มครับ อ่ะประมาณนี้ครับน่าจะเคลียร์แล้วครับถ้าคอสโมได้ต่อยรัวๆเนาะ <laughs> รู้สึกว่าตัวเมื่อกี้ต่อยไม่โดนด้วยไปตีไปตีไปอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับไปด่านต่อไปครับผม แล้วก็มาต่อที่ด่านที่5ครับด่านสุดท้ายแล้วครับตีไปได้อยู่ครับ <laughs> มันจะไม่ดียังไงก็ไม่รู้ครับ แกลลี่ครับเฮดิสไปครับไปไปไปช่วยหน่อยครับคอสโมครับผม อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เจ้าเต่าไปครับ รู้สึกว่าจะเจอปลาแองเกิลที่เป็นซอมบี้ด้วยแฮะแล้วก็ลิกกี้วิ่งไปครับคอสโมทำอะไรพี่ รู้สึกว่าไอ้ปลาบานี่มันจะกัดเป็นเซิร์กปะตัวอะไรอะโอ้โห ไม่ได้เอาตัวชำระล้างซอมบี้มาด้วยดี ไหวไหมเนี่ยไม่น่าไหวครับรอบนี้ ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่กับแย่แล้วไอ้บ้าเอ้ย อ่ะคอสโมไปเพิ่มครับคอสโมเล่นด่านนี้ไม่ได้ครับผม ไม่ไหวครับเอ้ยมันเข้ามาต่อยแล้วไอ้เจ้าจิงโจ้บ้านี่รีบเคลียร์เลยเคลียร์ก่อนเรียบร้อยเร็ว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 เดี๋ยวข้างหน้าจะยืนไม่ไหวนะนะ อย่าบอกนะถ้าไม่ชำระล้างมันบ้านมันจะไม่แตกอ่ะ โอ้ถ้าไม่แตกนี่โอ้โหมีจระเข้ด้วยครับเฮ้ยมาเล่นของยากกันนะเนี่ยไปครับคอสโมมาเพิ่มอีกหนึ่งครับรู้สึกว่าคอสโมจะโดน กักไว้ข้างหลังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปไปรีบไปครับรีบไปครับ นี่แต่ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะแต่ว่าแค่ฆ่าเจ้าซอมบี้ยักษ์นั้นไม่ได้เฉยๆครับผม เอาปืน stun ไหมครับหยุดดิ เอ้ยกดไม่ติดด้วยปืน stun stun เจ้าจระเข้ไม่ได้นี่ว่ามันไม่รับผลจากการ stun ครับ ดูทรงเหมือนจะไม่ไหวยังไงก็ไม่รู้ครับโดนไปรัวๆครับเรียบร้อยครับเจ้า ซอมบี้ยักษ์นั่นกระเด็นครับเป็นตุ๊กตาใช่ไหมหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันครับเย่แล้วเอ้ยรู้สึกว่าซอมบี้มันจะเข้ามาล้วงหลังอย่างเดียวเลยเฮ้ ซอมบี้มารัวๆอย่างงี้มันเล่นยากนะเนี่ยเฮ้ยเฮดี้ได้เพิ่มครับตังค์จะหมดแล้วเนี่ยเหลือ120,000เองเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะใช้ตังค์หมดอะรอบเนี้ยเรียบร้อยไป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 รีบไปครับรีบไปครับแคลรี่ไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผมโอ้ยคอสโมผมตายรัวๆเลยครับเอ้ยยากกันนะเนี่ยทำไมเล่นมาครับ โอเคไอ้จระเข้บ้านี่เมื่อไหร่จะตายเนี่ยเฮ้ยอึดจังละพี่ ตีไปตีไปรีบเคลียร์รีบเคลียร์เรียบร้อยยังโอเคครับเจ้าซอมบี้นั่นล่วงไปแล้วครับเดี๋ยวมันก็ฟื้นครับผม ยังไม่ฟื้นเนาะถ้ายังไม่ฟื้นก็ชิวครับรีบไปครับรีบไปครับ ไปบึ้มบ้านมันครับผมโอเคมันฟื้นแล้วครับแย่แล้วแย่แล้วตังค์จะหมดแล้วครับ จระเข้ไปเกิดครับผมเดี๋ยวดูซิตีบ้านได้ไหมเอ้ยเหมือนจะตีบ้านได้เนาะเจ้าซอมบี้นี่มันไม่ใช่ จะบอกว่าไงดีอ่ะมันไม่ใช่บอสอะรู้สึกว่าด่านนี้จะไม่มี barrier ครับบ้านมันอะ โอเคมันหายไปไหนเนี่ย ไม่ได้ฟื้นเลือดมา 100% หรออ๋อโอเคครับถ้าไม่ได้ฟื้นเลือดมา 100% ก็ชิวๆครับผม อ่ะจบบ้านเลยครับจบบ้านเลยครับจบบ้านเลยครับชิวไม่ยากเท่าไหร่ครับแต่ว่าตังค์เกือบหมดครับเหลือ 60,000นะครับจาก 200,000 แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มา30กระป๋องแมวครับผมเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์มงกุฎที่2ให้ถึงด่านที่5ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับผม แล้วก็มาอยู่กันที่ด่านที่ 5 ครับ มากลับมาใหม่อีกหนึ่งรอบเนาะโอเคคอสโมไปเพิ่มครับจัดการให้หน่อยครับจัดการให้หน่อยครับนั่นแหละดีมากครับดีมากครับ โอเคเวก้าไปเพิ่มครับผม อ่ะเวก้ามารัวๆเลยฮะเวก้านี่ก็เก่งเนาะโอเคตีไปตีไปตีไปตีแล้วลด damage ได้อะ ไปครับไปครับไปครับแต่ตอนเนี้ยตังผมไหลเป็นน้ำเลยครับ โอเค อย่างสวยไอ้ซอมบี้บ้านนั่นดำดินไปอีกแล้วโอ้ยแล้วมันก็มาล้วงหลังผมเนี่ยไอ้ตัวบ้านี้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะไม่เท่าไหร่มั้งไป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 รัวๆเลย อูเบอร์ผมมารัวๆแต่ว่าตังค์เนี่ยหายเป็นน้ำเลยครับเหลือแค่500,000เองเนาะ500,000ก็แย่แล้ว500,000เยอะจังเลยเหลือแค่150,000ครับผม ไปครับดันไปครับ ตัวปัญหาจริงๆคือไอ้จระเข้บ้านั่นครับผมตัวอื่นไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ได้อยู่เรียบร้อยครับไอ้ซอมบี้ตัวใหญ่ได้ไปเกิดครับผมเหลือแค่จระเข้จริงๆละ รีบเคลียร์เลยครับอ่ะคิดถูกครับที่เอาไว้ก้ามาครับผมจบแล้วจบแล้วจบแล้วถึงหน้าบ้านแล้วครับจบแล้วครับโดนไปดิโดนไปดิเรียบร้อยครับจระเข้ไปเกิดครับจบเลยจบเลยจบเลยเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับพอเอาเวก้ามาเนี่ย ไม่ได้เอาเวก้ามาแล้วแบบไม่มีคนชำระล้างซอมบี้อ่ะ จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะได้มา30กระป๋องแมวครับเดี๋ยวไปรับรางวัลแป๊บหนึ่งครับของรางวัลที่ได้ก็เหมือนเดิมเนาะตัวแมว3ใบครับตาแมวมืด1ครับแล้วก็ผนึกแพลตินัม2ครับผม ไหนๆก็ได้มาแล้วก็เปิดเลยแล้วกันนะครับขอตาฟ้าสักตัวได้ไหมตาฟ้าสักตัวร่างสีขาวยังไม่มีเลยอะนอกจากตัวตำนานอะโอเค เกลือครับผม1ใบครับ อีก1ใบครับ ต้องมาแล้ววะไม่ช็อตสีทุ่งสีทองอะไรเลยครับผม เฮ้ยท้อว่ะเฮ้ยตัวนี้ก็เก่งชอบชอบชอบ แล้วก็1ใบสุดท้ายครับ ขอได้ไหม อูเบอร์สักตัวก็ได้ครับแต่เหมือนจะไม่ให้ครับเฮ้ยโอเคครับ จะเฮ้ยทำไมอ่ะมันตัวซ้ำอ่ะอาจจะถือว่าก็ได้ครับผม โอเคครับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ